สวัสดีค่ะสาวๆนะคะที่ถามแนนกันมาเนาะในโซเชียลว่าช่วงนี้กินอะไรทำไมหน้าตาเปล่งปลั่งมีตัวช่วยหรือเปล่าวันนี้นะเอามาแนะนำก่อนนะคะตัวนี้หนึ่งตัวเลยเป็นตัวช่วยสำคัญของแนนนะคะกับหญ้ารีแพร์นั่นเองสมุนไพรล้วนๆเลยช่วยในเรื่องไหนบ้างบอกเลยว่าเพื่อนๆจะถามว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยสิวหายไปไหนหมดเลยหน้าเกลี้ยงนะคะตัวนี้เลยสมุนไพรหญ้ารีแพร์ค่ะบำรุงฮอร์โมนเพศหญิงดีมากๆช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยสวยสดใสเปล่งปลั่งนะคะทั่วร่างกายแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะยังช่วยในเรื่องของลดการปวดประจำเดือนด้วยนะคะแล้วก็ฟิตกระชับช่องคลอดขึ้นด้วยนะเป็นเคล็ดลับที่แบบโอ๊ยต้องแบบกระซิบบอกสาวๆเลยว่าอุ๊ยของเขาดีจริงนะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะยังบล็อกแป้งไม่ให้กลายเป็นน้ำตาลด้วยทานเท่าไหร่เรียกว่าไม่กลัวอ้วนเลยฟิต firm ได้ในกระปุกเดียวนะคะกับหญ้ารีแพร์นั่นเองเนาะวันนี้เวลาน้อยนะคะเดี๋ยวจะต้องทานข้าวต่อแล้วแต่ก่อนทานข้าวตัวนี้เลย1เม็ดนะคะก่อนอาหารเช้าแล้วก็เย็นนั่นเองนะคะก็ทานวันละ2ครั้งเนาะจะช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยสวยสดใสนะคะและหุ่น fit firm กระชับนะคะและฮอร์โมนเพศหญิงของเราเนี่ยบำรุงทั้งในเรื่องหน้าอกขยายนะคะแล้วก็ผิวพรรณสดใสนะคะและทำให้ช่องคลอดของเราเนี่ยฟิตกระชับเป็นเคล็ดลับที่แบบโอ้ยโดนใจสาวๆแน่นอนเลยนะคะและทำจากสมุนไพรล้วนๆไม่ต้องห่วงเลยว่าตัวนี้เนี่ยนะคะจะเป็นอันตรายเนาะยังไงฝากกันไว้นะจ๊ะสาวๆลองหาดูนะหญ้ารีแพร์นะคะซื้อแล้วแนนรับประกันว่าไม่ผิดหวังถ้าไม่ดีจริงไม่บอกต่อนะเนี่ยเนาะถาม